อัปเดตแม่น้ำมูล ปากชีนะครับนะ ปากชี แม่น้ำชีนะครับ ที่เฮาแนมเห็นนะ ชีกับมูลนะครับ เห็นบ่ น้ำมันสิต่างกันนะครับ สีขุ่นกับสีครามนะครับ นี่คือปากชีนะครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตนะครับ น้ำมูลน้ำชีว่าขึ้นหรือบ่ขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้น้ำขึ้นนะครับ น้ำขึ้นประมาณ 3 เซน 4 เซนนะครับ ก็ขึ้นบ่หลายนะครับ คือแม่น้ำชี ปากชีนะครับ ที่ผมถ่ายไปนะครับ ผมถ่ายไปให้เบิ่งนะครับ คือปากชี ตัวนี้นะครับ ก็คือลำน้ำมูลนะครับ นี่ ลำน้ำมูลมาประจบกันกับแม่น้ำชีอยู่นี่นะครับ ก็มาอัปเดตล่าสุดให้กับพี่น้องเรารับทราบต่างๆนะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์น้ำขึ้นหรือว่าน้ำลงนะครับ นี่แหละครับ น้ำชี ก็คือเฮือพี่น้องเฮานะครับ เพื่อการทำมาหากินในการใส่ลอบ ใส่ข่าย ใส่มอง ใส่เบ็ด ใส่แหล่ะครับ ตึกแหครับ เอาละครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็มาอัปเดตให้กับแฟนพันธุ์แท้เฮาได้รับชมนะครับ คลิปนี้ขอ 12 ไลค์นะครับ ขอบคุณครับ